คลิปนี้เป็น Roblox The Series มีคำหยาบเยอะมากๆใครคิดว่ากูทำกากใช่กูทำกากกูทำเล่นๆอะนะ
เฮ้ยโน้ต
อะไร ทำกับข้าวอยู่เลย
โน้ต โน้ตเลยโน้ตอ่านว่ามาจากโฟ25255
เออ ให้เอา อะไรวะ ให้เอากล้วย ใช่กล้วยให้เอากล้วยไปให้ยาย โอ้ยยายกูก็ไม่ได้กลับไปหายายกี่ปีแล้วเว้ยโคตรนานเลย
ไม่ใช่ยายตายไปแล้วเหรอ
เออไม่ไงไม่ไงไม่ไงไม่รู้ไม่รู้
ยายอาจจะตายแล้วก็ได้วาย
เออเดี๋ยวเขาให้เอาไปให้ยายนี่ก็เอาไปให้
ไม่ใช่เหรอเนี่ยในโน้ตน่ะเอาคุกกี้ไปด้วยพี่เบา
เอากล้วย
คุกกี้ไปด้วย
เอาไปเอามันไม่มีมันกินกล้วยไงกูยังมันไม่มีคุกกี้ไงกูยังมีกล้วย
จริงเหรอวะไม่มีทั้งกล้วยจริงว่ะ
เออกล้วยแอปเปิ้ลทำโคมีทุกอย่างเลย
ไอ้เหี้ยกล้วยใหญ่ชิบหายเลย
เออเอาใหญ่ไปไปไป
ไปบ้านยายกัน
ไปบรรยายกัน จดก่อน
เลยไป
จดในชีวิตประจำวันครับบันทึกประจำวันจดก่อน
เพื่ออะไรไม่พี่เบา คุยต่อ
คุยกับเขาเฮ้ยวางโทรศัพท์ทิ้งไว้ขโมย
แต่โอเค
ขโมยเขาว่าขโมยไปละไปเราไปหาคุณยายดีกว่า ไปเราไปหายายดีกว่าเตรียมของพร้อมแล้ว
คนที่ประตูบ้านจะใกล้พังแล้วมั้ง
เดี๋ยวต้องเข้ามาเดี๋ยวต้องเข้ามาบ้านนี้ก็อยู่มานานเจอ
เออใช่ใกล้พังละ
ใช่ใช่ขอยโอ้โหขอยไปเช้าเลย
เออมันขับรถเป็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเอาไปเอาไปใบขับขี่มีพร้อม เยี่ยบ้านยายอยู่หรือเปล่าอ่ะไอ้แค่ยังสวยอะครับ
จริงเหรอวะไม่
ถึงแล้วเนี่ยบ้านยายเนี่ยไงบ้านยายเนี่ย
ใช่
ก๊อกก๊อกฮัลโหลครับยาย ยายอยู่บ้านเหรอ โอ้ my god
โอ้มามามีอ่ะแล้วยาย
อืม
ยายกล้ามโตโอ้ยายสวัสดีครับ
โอ้ เข้ามาดีมาเลยเข้ามาเลยเข้ามา
สวัสดีครับ ยายไม่ได้ยินก็มูแล้ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามาร้านเข้ามานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้โหสบายดีป่ะเนี่ย
ครับผมครับผม มีคนฝากของให้ครับยาย
สบายดีเปล่าเนี่ยร้านร้านเอ้ยไม่ได้เจอกันนะ
นั่ง ไป สบายดีสบายดี
เออสบายดีแล้วเดี๋ยวสามตัวนั้นไปไหนแล้ว
ตายแล้วครับยาย
ไปทำภารกิจครับเขาติดงานครับก็เลยพวกผมมา
หือตายเลยอ๋อติดงานติดงาน
ไม่ได้ตาย
พอดียายรีเพลย์นิดหน่อยอ่ะมามามา
ติดงาน
ยายมีข้าวปลาให้กิน
ยายเอากล้วยมาฝาก
โอ้ ไม่เป็นไรครับยาย
นี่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 เอากล้วยมาฝาก
มีสามคนนั้นเขาฝากของมาเอามาให้ยายครับผมเลยมา
อ๋อเหรอโอ้
ยายก็
โอ้กล้วยของโปรดยาย
ตัวสั่นๆเลย
อุ้ย ยายคือแบบกินแล้วแข็งแรงมากมีโปรตีนมีโปรตีนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้โหถึงกับยกดัมเบลได้เลย
ยายไม่พูดถึงก็ ครับ ใช่ครับใช่
อืมยายปลาบปลื้มในตัวหลานๆมาเลยที่ให้กล้วยยายมาเดี๋ยวยายไปทำอาหารแป๊บหนึ่ง
กินแบบ แบบ
กูว่ายายกูปกติไหม
แน่นอน
จริงนะเนี่ยนะวิ
คนแก่เขาต้องแบบว่า ต้องมีการฝึกกล้ามเนื้อ
แต่มันไม่ดูฟิตเกินไปเหรอมันฟิตกว่าพวกกูอีกนะ <laughs> พวกกูเป็นผู้ชายมันดูฟิตจังวะ
ไอ้มั้งก็แค่ออกกำลังกายแค่อ้วนเฉยๆพวกเราอ่ะพวกเราแค่อ้วนไงเขามีกล้ามเนื้อไงมีเนื้อมีหนัง
ถามยายดูว่ายายกี่กิโลไง
เอาล่ะเด็กๆยายทำอาหารเสร็จแล้ว เดี๋ยวมานั่งโต๊ะทานอาหารได้เลย
ยาย
เย้
นี่ยายมีไก่ควาย
เซนเซอร์ครับน้องเซนเซอร์
เอ้ยไม่ใช่ไก่งวง แล้วก็มีเค้ก มี
ใช่เหรอยาย
นม
โอ้ยหยิบจริงๆเลย
แล้วก็มีนมหนึ่งกล่อง ประหยัดกัน
โอเคครับ
เอาเหี้ย
กิน
จริงเลยเหรอ
แป๊บแป๊บครับผมขอจดก่อนตรงนี้กินอะไรบ้างจดเป็นอาหาร
เดี๋ยวยายขอไปเอ้าเอาเค้กคืนยายเพื่ออะไรเดี๋ยวยายขอไป โปรตีนโดยการ กินผงชูรสวิเศษไปละ
ครับ
น่าจะยายเป็นคนอ่ะ
ยังไงก็เป็นคนอยู่แล้ว
ทำไมยายผิวขาวผิวขาวเกินไป
เอ้า เด็กๆเด็กๆใดๆก็มาละแสดงว่าต้องเหนื่อยมากแน่ๆในการมาเพราะหาเป็น300 กิโลเลยเพราะฉะนั้นแล้วยายมีห้องให้นอนกัน ไม่เสียเงินแน่นอนมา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 ดูห้องก่อนมาได้เลยเลือกห้องได้เลยมานี่มานี่
ครับผม
มามามา
ผู้บ้านสวยจังเลย
ห้องนี้เป็นห้องสำหรับอันนี้ห้องของ
เหมือนพวกกูอีก
ใช่
โพสมัยก่อนนะแต่ว่าตอนนี้เขาไปแล้วไปไหนไม่รู้
ไหนอะยาย
กูเลยก็
ส่วน ห้องนี้ก็เป็นห้องของ เด็กชายใครวะไม่รู้อ่ะลืมแล้วแต่ว่านอนได้นะนอนได้ตามสบายเลย
นอนก่อน
ทำได้นะก็ ครอบครัวเรามีพี่ชายอยู่คนเดียวนี่หว่ากูเองอ่ะ
ใช่ไงวายโดนลืมโง่
ห้อง แล้วถ้าใครอยากรู้ถ้าหนูอยากรู้ว่า ห้องน้ำอยู่ไหนมานี่มานี่เดี๋ยวยายให้ดู
ออกจากเกมไม่ได้
นี่นี่อันนี้ห้องน้ำนี่ห้องน้ำ
อะไร
ห้องน้ำห้องน้ำอาบ
ห้องน้ำไฮเทคมาก
มาเก็ต
ได้อาบได้เป็นล้านคนเลยยายเคยพามา
ยายพามาทำไมครับ
เอาอย่าเอาอย่า
พามาเพิ่มโปรตีน
โอเคครับ
ฮะ พวกกูโปรตีนแบบเยอะ
โอเค ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องอะไรไม่รู้เพราะว่ายายไม่ค่อยมา ไม่ใช่ห้องอะแต่ว่าตรงนี้ยายชอบมาแบบออกกำลังกายแนวนี้นี่แบบเพิ่มความแข็งแกร่งเดี๋ยวยายสอนถ้าสมมติว่าพอหนูแข็งแกร่งพอหนูสามารถฮึด
อันนี้ยายโปรตีน
ไม่ตาย
ครับผม ยาย
<laughs> ยาย
อันนี้ยายมีโปรตีนนี่พวกผมมีไขมันครับ
โอ้
แดกมาม่าเยอะ
อยากให้ยายสอนไหมล่ะหนูหนู
ไม่เอาอะยาย
ได้ครับ ได้ครับ
ไม่เอา no thank no thank
โอ้ งั้นโอ้โหเหนื่อยมากเลยเห็นเหงื่อตกแบบ เยอะมากเลยอาบน้ำก่อนเถอะ
เสื้อมันร้อนครับมันร้อนเสื้อครับยายดูเสื้อ
แน่ใจนะ
ไม่เป็นไรครับผมอาบน้ำคลองมาแล้วไม่เป็นไรครับขอ โชคดี
อ๋อ
เพราะเราตกน้ำแล้วยาย
โอเคโอเคอย่าให้ยายทำอะไรให้ไหมเดี๋ยวยายเอาอาหารมาให้กิน
งั้นผมไปนอนแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปครับโอเคพักให้
อ๋อน่าเสียเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าห้องก่อนดีกว่าตรงนี้ยุงกัดมันเยอะ
ได้ครับเดี๋ยวรอบหน้าพาพี่ๆมาด้วยเดี๋ยวผมมา
โอเคได้เลยหลาน
ไป เอาละ เบนเรามีเรื่องจะคุยกับนายเบน
มีอะไรอะ
มึงแน่ใจนะนั่นยายอะยายเราดูผิวซีดมากเกินไปแล้วมันดูใกล้ตายแล้ว
อุ้ยไม่หรอกยายเราแข็งแกร่ง
แน่นะวิมันนั่นยายจริงเหรอ
เออเมื่อคืนเออว่ะเรื่องยายค่อยไว้อย่างกันเมื่อคืนฝันแปลกมากเลยนะ เมื่อคืนฝันมันแบบ
นายฝันว่าอะไรอะนายยายกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝันเหมือนแบบมีคนมาแบบว่า แอบแบบพาไปเล่นเวทตอนกลางคืนแบบอยู่ดีแบบรู้สึกว่าตื่นมาแบบกล้ามเนื้อลุกตัว
เอาละหลานๆตื่นได้แล้วหลานๆตื่นได้แล้วหลานๆทำอะไรกันเอ่ยไปอาบท่ากันได้แล้ววันนี้กลับไม่ใช่
ครับน่าแบบสัมผัสความอะไร
โอเค
หรือ
มันละ
ผมครับผม
วันนี้กลับไม่ใช่หรือไปกลับไปอาบน้ำอาบท่าป่ะ
อะไร
ครับผมครับผม
แต่เดี๋ยวก่อนที่จะอาบน้ำเราต้องวอร์มกันก่อน การอาบน้ำอ่ะมันโคตรเย็นนะที่เนี่ยเราต้องวอร์มให้ร่างกายอบอุ่นก่อน
เอ้ย ไม่วอร์มได้ไหมอะ
ไม่วอร์มไม่ได้ไม่งั้นฉันจะเอาดัมเบลมาทุบหัวนาย
หัวเราครับ
เอาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ยังไม่ยายล้อเล่นเฉยๆอย่าให้พ่อรู้ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงวอร์มเลยวอร์มเลยจะทำอะไรก็ทำ
อืมแป๊บนะครับยายขอมึงขอไปหยิบดัมเบลในรถก่อน
เออเดี๋ยวผมไปวิ่งรอบบ้านสัก10 รอบแล้วยาย
ร้อนๆทำเด็กๆอาบน้ำได้เลย
อุ้ยมึงหัก ของแป๊บผม อ๋ออ๋อชุ่มชุ่มแป๊บนึงแป๊บนึง
ไป ไปอาบน้ำเลย
โอ้ชุ่ม
ไปอาบน้ำเลยเด็กๆอาบน้ำเลยเด็กๆมาตามยายมา
ใช่โอ้ชุ่ม โอ้ ครับครับผมครับผม
โอ้ยาย
ตามยายมา ตามยายมาตามยายมา
โอ้ยายยิง
เอ้ยยายไม่ยิงยายไม่ยิงอันนี้ปืนฉีดน้ำ
ยังไง
โอเคครับยายครับผมมั่นใจมาก
อันนี้ปืน
ขอบคุณมาก
เอ้ยมึง
ฉีดน้ำ
โอ้ย มึงเกย์เหรอ
ไปไปไปเข้าน้ำเข้าน้ำเข้าไปสองคนเลยเข้าไปสองคนเลยเร็ว
เอาบอกนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอายายไม่ไม่ผมไม่ใช่คนแบบนั้น
อ๋อไม่รู้จักขั้นเสือ งั้น
อย่าเลยเว้ยอย่าคิดจะทำสบู่ตกเลยเว้ยมึง
อ๋อ
ไม่อยู่คนเดียวก็เงียบไปกี่วะ
เอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วชุดเดิมไม่ขี้เกียจ
ผมตอบอย่าเข้ามาไง
<laughs> อันนี้ต้อง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ไปเอาไปข้างนอก
อ้าวทำอะไรพี่เปล่า
พร้อมยังเรากลับเราไปเรากลับบ้านดีกว่าไปบอกยายแล้วก็
เอาล่ะเด็กๆยายมีของขวัญจะให้
อะไรนะยายอะไรยาย
ครับมีอะไรครับยาย
ไหนๆเด็กๆก็มาละ เดี๋ยวยายให้คุกกี้อ่ะคุกกี้คุกกี้อ่ะเอาไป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 ให้หมด
ไปหลาย
เอาไป
ไหนครับ
กินเลย
งำงำ ไอ้ชิบหาย
อ้าว
แต่งโป๊กเลย
อย่าพูดว่าแข็งให้พูดว่านุ่มไม่งั้นยายจะต่อย
โอ้ my god นุ่มมาก
โอ้โห นุ่มมากเลยเคี้ยวดีมีฟันแตก
โอเค เด็กดีเด็กดีเออ เด็กดีมากเฮ้ยเฮ้ยเอาช็อกโกแลตแทงตัวไหม เอาช็อกโกแลตแทงไหม เอออ่ะเดี๋ยวยายไปส่งมาตามยายมาตามยายมา
ยายจะไม่บงหัวผมใช่ไหมยาย
เออไม่บ้องไม่บ้องไม่บ้องหรอก
น่ากลัว
น่ากลัวเลยไอ้ยังนี้จะกะไอ้ยายข้าวไม่ได้เลย
ไม่ บ้องหรอกไปอ่ะเด็กๆถ้าสมมติมีโอกาสไว้มาเยี่ยมยายใหม่นะ เดี๋ยว
เก็บแล้วครับผม
เดี๋ยวไม่ก็เดี๋ยวยายไปเยี่ยมก็ได้นะมีคนเรียกมาบ๊ายบายนะหลานหลาน
ครับผม
หลานมีอะไรอยากปรึกษาก็มาหายายได้นะเอาบ๊ายบาย
ครับผมครับผม ครับผมบ๊ายบายครับ
ยายคิดถึงมากเลย
นะครับคุณยาย
ครับบ๊ายบาย
ยายคิดถึงมากเลย
ว่ามันไม่ใช่ยายแน่ใจนะเบน
ก็ต้องดูไปก่อนอย่างเงี้ยเผื่อแกน่ากลัวของจริงไง
ตั้งแต่จะมันจะเอาเบสมาตบหัวกูแล้วไม่ใช่มือคืนนะ
ไม่รู้ไปเลยมันขอแค่โรงเรียนขอดูเด็กแบบ
ไหนเลย
เออดูกี่เพจ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเบนมันกลัวแล้ววะ
อะไรไม่มีไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรเหรอ
อะไร ด้านหลังยายมันคืออะไรอะเบน หนีแล้วไปแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไปแล้ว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 กูกลัวแล้วเบน
ทางออกหัวแม่ง มาถึงบ้านแล้วมาฟ้าเข้าบ้านเลยกว่าเออ
เราไปนอนแล้ว
คลิปนี้จบแล้ว <laughs> ก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็แต่วันนี้ไปละขี้เกียจ